อย่างที่เห็นเราจะให้คุณชมวิธีฟื้นฟูสุขภาพคุณ นี่เป็นสินค้าจากญี่ปุ่น เป็นอุปกรณ์ที่ชื่อ Chi Machine และคุณไมเคิลหยางผู้ซึ่งเป็นแพทย์แผนตะวันออก เขาใช้เครื่อง Chi Machine ดูแลคนไข้ครับ และเรากำลังพูดถึงประโยชน์ที่คนไข้จะได้รับ มันช่วยอะไรได้ครับ
ครับผมถึงหน้าตาจะงั้นๆ แต่ที่จริงมันเป็นอุปกรณ์ที่น่าทึ่งมาก มันออกแบบมาให้เคลื่อนที่ไปมา เพื่อจะเพิ่มอัตราการไหลเวียนของเลือด โดยเฉพาะผู้มีปัญหากับต่อมน้ำเหลือง หรือมีอาการบวมที่ขา เคลื่อนที่ได้ลำบาก ซึ่งหัวใจเราสูบฉีดเลือดได้ แต่ว่าระบบน้ำเหลืองในร่างกายที่ระบายของเสียไม่มีการสูบฉีด แต่เครื่องนี้จะช่วยให้เกิดการขยับ จัดการความปวด เพราะผมเห็นในคนไข้ และผมก็ทึ่งมากๆเลย ใครจะไปคิดว่าแค่นอนส่ายขาก็ได้ผล ปวดหลัง ปวดสะโพก ปวดคอ มันช่วยได้หมดครับ
ที่เราพูดถึงคือเรายังไม่เข้าใจนะกับเรื่องที่บอกว่าช่วยระบายน้ำเหลือง ก็น่าคิดที่ขามันต้องยกสูงแบบว่ามันเหมือนกับเราเป็นปลาว่ายน้ำ
ผมก็รู้สึกแบบนั้นเลยอะ <laughs> เหมือน
<laughs> มันยังว่าคุณพูดซะเห็นภาพเลย <laughs> จริงๆนะคะ
คือ เหมือนเราเป็นลูกออสอ่ะ
ใช
ใช่แบบว่าที่จริงมันทำให้
่ อืม
ผ่อนคลายตรงช่วงล่างอะ
ใช่อย่างนั้นเลย เมื่อกี้เห็นพูดถึงปลากัน ประเด็นก็คือหมอที่เป็นคนคิดค้นเขาเป็นนายแพทย์จากญี่ปุ่น เขาศึกษาการว่ายของปลาทอง เขาเฝ้าดูปลาทองอยู่ในตู้ เขาเห็นว่ามันสบายจัง เห็นมันสะบัดหางเป็นลูกคลื่น เขาก็เลยเอามาประยุกต์ใช้นะครับ ถ้างั้นมาดูกัน เครื่องนี้ส่ายอย่างนุ่มนวลประมาณว่าแม่กำลังกล่อมลูกนอน แต่ลองคิดแบบนั้นเข้าถึงความรู้สึก
แบบนั้นคงไม่ไหวหรอกค่ะ
มันก็ต้องใส่สายนี่แหละครับ
นี่แหละครับประโยชน์ละ
ทำไมรู้สึกคันบั้นท้ายคะเนี่ย
คุณเนอะ
<laughs> มีประโยชน์ต่อบั้นท้ายนะครับ
ถ้าอยากรู้ว่ามันทำงานยังไง
<laughs>
เราก็แค่ทำเหมือนปลาทอง โดยการยกเท้าสูงขึ้น
ครับ
ซึ่งจะช่วยในการระบายของเหลวและมันได้ผลกับคนไข้รายหนึ่งเชิญพบกับซาร่าเคสผู้เคยป่วยเป็นโรคปวดกล้ามเนื้อทั่วตัว เธอใช้เครื่องนี้2 สัปดาห์ เรามาดูกันนี่ครับซาร่าเคส คุณคิดยังไงกับเครื่องนี้ครับ
ค่ะ มันสุดยอดมากค่ะ ฉันไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะได้เรื่อง และฉันว่ามันสุดยอดมากๆ เพราะมันช่วยลดอาการบวมที่ขา ความเจ็บก็รับมือได้ง่ายนิดเดียวค่ะ ผิวยังใสขึ้นเลยด้วย ฉันไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่า แค่นอนส่ายขา มันจะส่งผลได้ขนาดนี้
ผมก็ไม่รู้หรอกนะแต่ที่แน่ๆมันไม่ทำให้ร่างกายเราเจ็บปวดและผมอยากให้ทุกคนลองใช้
ครับผม
เธอพูดถูก
ค่อยๆนอนลงไปครับ ทำท่าแบบทราวิส วางข้อเท้าลงบนเครื่องนอนลงไปเตรียมตัวนะ
โอเค
เราจะเปิดเครื่องแล้ว และที่คุณต้องจำเอาไว้ก็คือต้องค่อยๆเริ่มช้าๆ ลองทำสัก 5 นาทีต่อวัน หลังจากนั้นก็เพิ่มไปเรื่อยๆ 5 นาที 10 นาที แล้วก็เป็น 20 นาที หรือทำ2 ครั้งต่อวัน กฎข้อแรกเลยก็คือเมื่อเสร็จแล้ว คุณต้องให้เวลามันส่งผลด้วย อย่าเพิ่งรีบลุกขึ้นมา พอเสร็จแล้วคุณก็ควรจะให้มันไหลเวียน ไม่อย่างนั้นคุณก็จะไม่รู้สึกถึงประโยชน์ที่ได้รับ ถ้าคุณผ่อนคลายทุกคน